Congruent triangle นะคะ เป็นสามเหลี่ยมที่เหมือนกันแบบเป๊ะๆเลย คุณสมบัติเนี่ยต่างจาก similar triangle จากคลิปที่แล้วนิดหน่อย ก็คือว่า similar triangle เนี่ยเราจะเอามุมเท่ากัน สาม มุมถูกไหมคะ แล้วก็ไม่สนใจเรื่องด้านว่าจะเท่าหรือไม่เท่าเลย แต่ว่า congruent เนี่ยมุมที่มันเท่ากัน สาม มุมอะยังไม่พอ จะต้องมีด้านที่เท่ากัน สาม คู่ด้วย พี่จะยกตัวอย่างโจทย์รอบ August ปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ก็คือเขาให้สามเหลี่ยมมา สอง รูป ก็ เอฟ จี เอช กับ เค แอล เอ็ม ข้อมูลที่เขาให้มา เขาบอกว่ามุม G กับมุม L อะเท่ากันก็คือ หกสิบ องศาอ่ะแล้วก็เขียน G สามเหลี่ยมแรกแล้วก็ L อ่ะตรงนี้ เพราะนั้นแปลว่าเราได้ A มาแล้ว คู่แรกก็คือ angle มันเท่ากันนะคะ ต่อมาเนี่ยด้านของ จี เอช แล้วก็ แอล เอ็ม อ่ะเท่ากัน นั้นมันก็เป็น S ต่อตรงนี้เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเขียนตรงนี้ว่าเป็น จี เอช แล้วก็ แอล เอ็ม อ่ายาว สามสิบสี่ นิ้ว ทีนี้ไอตัวที่เขาบอกว่ายาว สามสิบสี่ นิ้วเนี่ย ถามว่าถ้ามีข้อมูลอยู่ สอง อันเนี่ยสองคู่ก็คือ angle หนึ่ง side หนึ่งอ่ะ มันพอเพียงที่จะเป็น congruent ไหมก็ยังไม่ แต่ทีนี้สิ่งที่เขาให้เพิ่มมา มันคือ ratio ค่ะ ratio ของด้านสามเหลี่ยมตรงนี้ก็คือว่าด้าน จี เอช หารด้วยด้าน จี เอฟ ก็คือด้านเนี้ยกับด้านเนี้ย แล้วมาเทียบกับ แอล เอ็ม หารด้วยด้าน แอล เค มันเท่ากัน นั่นแปลว่าด้านถ้าเขา fix มาว่า สามสิบสี่อ่ะ แล้วอีกด้านหนึ่งอ่ะมันเป็น ratio อ่ะ แปลว่า สอง ด้านที่พี่ star ไว้เนี่ย มันก็ยาวเท่ากันนะคะ แปลว่าสิ่งที่เราให้มาเนี่ย มันเป็นด้าน S ที่มันติดกับ angle เมื่อกี้ angle G กับ angle L อะค่ะ เพราะนั้นมันก็จะกลายเป็นรหัสก็เป็น S A S ซึ่งถ้าเราย้อนกลับไปดูอะในคุณสมบัติด้านที่มันเป็น S A S น่ะ ก็พอเพียงที่จะบอกว่าเนี่ยมันเป็นคุณสมบัติของ congruent triangle ได้อะดังนั้นแปลว่าถ้าโจทย์บอกว่าต้องการข้อมูล choice ไหนเพื่อจะ prove อีกเนี่ย แปลว่ามันไม่ต้องใช้ข้อมูลเพิ่มแล้วค่ะ ดังนั้นข้อนี้เลยก็ตอบ D dog ข้อนี้ก็พิเศษขึ้นมาหน่อย น้องๆลองไปฝึกทำดูนะคะ